สวัสดีค่ะผู้ชมคะกลับพบกับรายการตะลุยปาร์ตี้อีกแล้วนะคะวันนี้ต้องบอกเทปนี้ค่ะ อิ่มท้องมากๆเลยค่ะ กับงาน Wongnai Award 2014 นะคะและตอนนี้ก็อยู่ที่โรงละครอักษรากรุงเทพเองนะคะ เว็บไซต์ Wongnai เนี่ยเกิดขึ้นจากการเรียกว่าผู้บริหารนะคะหรือว่าเจ้าของเนี่ยชอบทานอาหารแล้วว่า enjoy lifestyle แบบว่า enjoy eating นะคะไม่ว่าจะเป็นกินการเที่ยวการดื่มเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจ Wongnai เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมานะคะและ Wongnai Award 2014 เนี่ยนะคะเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะเพราะว่าเว็บไซต์นี้นะคะเขามีการจัดงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วและที่สำคัญต้องบอกว่าคนที่มีโอกาสได้ใช้บริการเว็บ Wongnai นะคะคือไป search ว่าวันนี้จะกินข้าวที่ไหนดี ไปดื่มที่ไหนดี ไปเที่ยวที่ไหนดีเนี่ยนะคะ กินเที่ยวดื่มต่างๆเนี่ยมีใน Wongnai เลยเพราะเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นเว็บอันดับหนึ่งของการกินเที่ยวดื่มในประเทศไทยนั่นเองแหละค่ะส่วนวันนี้นะคะภายในงานเนี่ยร้านค้าร้านดื่ม ร้านอาหารที่ไหนเนี่ยจะรับรางวัลและอาหารประเภทอะไรบ้างแล้วก็ไปติดตามกันเลยดีกว่ามาเลยค่ะ และแล้วนะคะงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะผู้บริหารเนี่ยสำคัญมากๆและผู้บริหารคนเก่งก็ยืนอยู่ข้างเกศแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณยอดค่ะ จากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะ ไม่ทราบว่าวงในอวอร์ดเนี่ยจริงๆเนี่ยบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้ว อยากทราบว่าครั้งแรกตอนนี้แรงบันดาลใจเนี่ยจัดเรียกว่าจัดงานแบบนี้หรือว่าการแจกรางวัลต่างๆนี้เนี่ยเกิดจากอะไรคะ
มันเกิดจากการที่ว่า เรามีรีวิวเข้ามาเยอะจากผู้ใช้นะครับ
อืมค่ะ
เข้ามาเป็นแสนรีวิวเลยเราก็เลยคิดว่าเอ้เราน่าจะแบบว่าเป็นคนที่รวบรวมรีวิวจาก
ค่ะ
user ไว้มากที่สุดละ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดลำดับร้านอาหารได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไป
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ตอนแรกก็เลยเริ่มจากการจัดลำดับให้กับพวกร้านเราเรียกว่า best วงในก่อน
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่ประมาณ60 ล้าน
ค่ะ
แล้วก็มีไอเดียขึ้นมาว่าจาก 60 ล้านนี้เราน่าจะให้รางวัลบางร้านนะที่แบบเป็นที่หนึ่งใน category นั้นเช่นอาหารไทยอันดับหนึ่งคืออะไรอาหารญี่ปุ่นอันดับหนึ่งคืออะไรแบบนั้น
ค่ะ ว้าว ค่ะ คือเก๋เนี่ยเป็นแฟนของวงในอยู่แล้ว ปกติเลือกร้านอาหารอร่อยบรรยากาศดีก็ไปดูวงในแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นของแถมของเรียกว่าคนที่เข้ามาท่องเว็บของเราด้วย
ครับ
นอกจากว่า ร้านอาหารอร่อยบรรยากาศดีแล้ว ยังมีร้านอาหารการันตีได้รับรางวัลอีกด้วย
ใช่ครับประมาณนั้นครับผมโดยที่ปีนี้ร้านที่รับรางวัลเนี่ยเรามีทั้งประกาศนียบัตรนะครับแล้วก็ขึ้นในเว็บด้วยขึ้นในแอปด้วยแล้วก็ยังมีหนังสือด้วยนะครับหนังสือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Best วงใน
ค่ะ อยากถามคุณยอดว่าครั้งแรกเลยที่ทำธุรกิจแนวนี้เนี่ยแบบว่าเราก่อตั้งวงในขึ้นมาเพื่อจะแบบว่าจัดประเภทหรือว่าให้รางวัลกับร้านอาหารต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับคุณยอดเป็นคนชอบทานอาหาร enjoy eating
Enjoy มากเลยครับ ทุกวันนี้ก็ยัง enjoy อยู่ครับผมก็เกิดจากการที่ว่าเราก็อยากใช้เองแหละ
<laughs> ค่ะ
อยากใช้แอปพลิเคชันที่เอาไว้หาว่าเฮ้ยแถวนี้มีอะไรกินดี นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า แอปพลิเคชันอื่นๆหรือเว็บไซต์อื่นๆนะตอนนั้นเนี่ยประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว มันไม่ค่อยตอบโจทย์เราเท่าไหร่เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำขึ้นมาเองดีกว่านะครับเราคิดว่ามันมีความต้องการอยู่ว่าทุกๆคนเวลาไปต่างจังหวัด
ค่ะ
หรือว่าออกไปในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยหรืออยากกินร้านอะไรที่แปลกๆหน่อย
ค่ะ
เราก็ต้องค้นหาร้าน
ค่ะ
แล้วเราก็อยากจะค้นหาให้ได้ตามทั้งตามประเภทตามราคาหรือว่าตามสถานที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำขึ้นมาเองซะเลย
เรียกว่าแรงบันดาลใจเกิดจากความชอบส่วนตัว
ครับผม
ขออนุญาตให้คุณยอดได้แนะนำเรียกว่ากิจกรรมของวันนี้ได้ไหมคะว่าจะมีอะไรบ้าง
วันนี้เนี่ยตรงส่วนของหน้างานเนี่ยเราก็จะมีบูธอาหารที่รับรางวัลเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่อร่อยๆทั้งนั้นเลยเข้ามาให้รับประทานกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เราก็จะย้ายกันเข้าไปในหอประชุม แล้วก็มีการแสดงนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ประกาศรางวัลกันประมาณ 22 รางวัลครับผม
ค่ะ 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 การให้รางวัลนี่คือเกิดจากเรียกว่ารีวิวจากผู้ชมหรือว่าคนที่เข้ามาเข้าเว็บของเราโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คะแนนหลักๆเนี่ยมาจากผู้ชมทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราก็เอามาคัดกรองอีกทีหนึ่งเพราะบางทีเราก็ไม่อยากให้รางวัลที่ได้เป็นรางซ้ำๆกัน เราก็โอเคอาจจะแบบว่ากระจายรางวัลออกไปนิดนึง แต่คือคะแนนทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
based on คะแนนที่ผู้ใช้ที่ไปกินจริงมา
เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ชัดเจนโปร่งใสจริงๆค่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าร้านค้าไหนเนี่ยได้รับรางวัลกันบ้างและที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าคนคุ้นหน้าคุ้นตาคนในแวดวงการบันเทิงเนี่ยก็หันมาจับธุรกิจร้านอาหารร้านขนมหวานก็เยอะพอสมควรไปดูกันดีกว่าโฉมหน้าค่าตาเรียกว่าเถ้าแก่หรือเถ้าแก่นี้เนี่ยเป็นใครกันบ้างตอนนี้ขอบคุณคุณยอดมากๆนะคะ
ขอบคุณครับเก๋
ขอบพระคุณค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องอาหารนะคะแล้วก็การรับประทานต่างๆในหนังสือหรือ magazine บ้านเราที่เรียกว่าขึ้นปกนะคะหรือว่าขึ้นแผงทุกอันเนี่ยทุกคนได้รับความเชื่อถือก็คือ Food Stylist นั่นเองแล้ววันนี้ค่ะ Food Stylist ก็มาเป็นหนึ่งในผู้มอบรางวัลกับร้านค้าที่เข้ามารับรางวัลทั้งหมด 22 ร้านค้าด้วยและตอนนี้ก็อยู่ข้างเชฟตัวแทนของ Food Stylist แล้วละค่ะสวัสดีค่ะจากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะเชฟคะวันนี้ Food Stylist มาทำอะไรนอกจากจะมาแจกหนังสือและมาแจกรางวัลแล้ว
ก็เราจะมาแจกหนังสือใช่ไหมครับ แล้วก็ผมเป็นตัวแทน
ค่ะ
มามอบรางวัลให้กับร้านอาหารครับ
ครับผมแล้ววันนี้มามอบรางวัลอะไร
เป็นหมวดของ Bar and Chill ครับ restaurant ครับ
ครับผม ปกติแล้วเนี่ยใช้เกณฑ์การตัดสินอะไรว่าคนนี้ถึงจะได้รางวัล Bar and Chill
โดยการตัดสินจาก แขกและลูกค้าครับซะส่วนใหญ่จากรีวิวครับ
ค่ะ อ๋อคือเรียกว่าต้องมีคนไปทานไปชิมมาแล้วแล้วก็แบบมาเขียนมาบอกมาในเว็บของ Wongnai
ใช่ครับ
นะคะคัดเกณฑ์ยังไงเวลาร้านอาหารใดจะขึ้นปกหนังสือของ Food Stylist ได้
อาจจะคัดจากวงภายในอะครับว่าแบบ สวยไหม องค์ประกอบเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับ
สวยอร่อยและดูดีด้วย
ใช่ครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวให้เชฟไปทำหน้าที่เตรียมตัวกันเลยดีกว่าขอบคุณเชฟมากๆนะคะขอบคุณค่ะ หนึ่งสาวสวยของเราวันนี้นะคะคุณแคนดี้ชอบอาหารประเภทไหนเป็นพิเศษไหมแบบอาหารชาติอะไร
ชอบอาหารญี่ปุ่นกับอิตาเลียน
นี่ทำไมถึงชอบญี่ปุ่นล่ะคะเป็นอันดับแรก
ก็จริงๆก็ชอบซาซิมิชอบซูชิ
healthy อย่างนี้
ดู healthy แล้วก็ดูไม่อ้วนแต่ถ้าข้าวก็อ้วนเนาะ
<laughs> มีร้านญี่ปุ่นในดวงใจที่ไปบ่อยๆไหม
ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวกันมูเกนไดก็ไปบ่อย
ก็ถือว่าเป็นโอ้โหร้าน in trend ด้วย
แล้วก็มีร้านเล็กๆร้านเล็กๆที่แบบอร่อยซากานะอร่อย
รู้ลึกรู้จริงกว่านี้กับงาน Wongnai นี่เขาบอกว่าเขาสุดรวมสุดยอดร้านอาหารไว้เลยทีเดียวในเว็บไซต์อันนี้เคยมีโอกาสได้ท่องเว็บเขาไหม
เข้าบ่อยนะคันนี้เข้าบ่อยเพราะว่าไปดูพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ นี่ เห็นไหม
ก็ได้
สวยแล้วไม่ตกเทรนด์อีกด้วย ขอให้สนุกการชิมอาหารในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณแคนดี้ค่ะ สาวสวยเซ็กซี่ขนาดนี้น้องคลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลีนี่ก็แบบว่าเป็นคนที่เราเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ช่างเลือกคลีต้องรู้จัก Wongnai มาพอสมควร
ใช่ คือเวลา search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีปัญหามากเวลาสมมติว่าแบบ no idea มากว่าวันนี้จะกินอะไรอ่ะกดปุ๊บเนี่ยวงในขึ้นมาก่อนเลย ร้านนี้เป็นยังไงตั้งอยู่ตรงไหนบรรยากาศเป็นไงอาหารเป็นไง แล้วก็จะมีคนมาแบบเหมือนแบบคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์เราก็จะรู้ว่าร้านเนี้ยเราควรไปไม่ควรไปบางทีเนี่ยถ่ายรูปหน้าร้านบอก location แบบ คือมัน one stop service
ละเอียด มาก เป็นแฟนคลับ Wongnai จริงๆเลยไม่ว่าจะเป็น Wongnai เว็บไซต์หรือ Wongnai แอปพลิเคชันด้วย
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
งั้นคลีชอบอาหารประเภทไหน
จริง ๆ เป็นคนกินเก่งกินได้หมดเลย
มีร้านที่เป็นร้านประจำไหม
จริง ๆ มีค่ะ มีชอบไปฮาวี่ค่ะ
ร้านอะไร อ้าว
ใช่ ชอบกินทรัฟเฟิลที่นั่นทรัฟเฟิลอร่อย ใช่ค่ะ
อยากเจอสาวสวยไปหาวีได้แล้วกันนะคะขอบคุณคลีมากๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะจากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะ อากาศกำลังแบบว่าเย็นๆแต่แปลกมากเลยวีเนี่ยชอบกินไอติมหน้าหนาว เสียงเป็นว่าขนาดนี้อยากกินไอติมเลย
งั้นต้องมาทานเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลักษณะเด่นของยูมูนี่คืออะไร
ตัว Product เนี่ยก็คือจะเป็นนำเข้าจากอังกฤษทั้งหมด แล้วก็จะใช้ผลไม้สดทั้งหมด
เรียกว่า import มาจากอังกฤษทั้งหมดเลยไอศครีมของเราแตกต่างกับคนอื่นยังไง
ใช่ค่ะ ก็คือจะเนื้อเนียนแล้วก็คุณสมบัติของตัวไอศครีมมากกว่าค่ะที่แบบว่าเน้นความ
ค่ะ
healthy fat free แล้วก็ natural ที่เป็นธรรมชาติ
นะคะเขาบอกว่าทานแล้วบางคนเนี่ยทานของหวานแล้วกลัวน้ำหนักจะมีส่วนเกิน
อันนี้มันจะ fat free หรือว่าถึงขนาดส่วนใหญ่จะเป็น low fat ทั้งหมด
เรียกว่ามาลองที่ยูมูได้เลย จากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ วันนี้บูธของพี่ชื่ออะไรคะ
ไวน์โซย่าค่ะ
วายโซย่ามีโซย่ามาสกิดหนูด้วย
ใช่ค่ะนี่โซย่าจังค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเห็นว่าการรักษาสุขภาพนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คืออาหารที่เราทานเข้าไป
จริงเห็นด้วยมากๆ
ในทุกๆมื้อที่เราเลือกทานนะคะ มันคือการรับผิดชอบด้วยชีวิตของเราเอง
ค่ะ
ก็เลยมาทานอาหารแบบที่ว่า อาหารบำบัดจากธรรมชาติ ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีผงชูรส ไม่มีวัตถุกันเสีย
นี่โจ๊กข้าวหอมมะลิ
ใช่ค่ะ เรามี 6 เมนูค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะพี่คะ
ค่ะมีโจ๊กข้าวหอมมะลิกับโจ๊กข้าวกล้องหอมมะลินะคะในนั้นก็จะมีผัก
ค่ะ
5 สีค่ะผัก
ค่ะ
5 สีก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะต้องมีเห็ดหอมค่ะ
คุณสมบัติทั้งวิตามินเกลือแร่ค่ะ
มีข้าวโพดนะคะ มีแครอทนะคะคู่ลูกเดือย แล้วก็มีผักใบเขียวด้วย
ค่ะ
ทั้งหมดจะเป็น
โอ้
freeze dry
เห็นโลโก้สีแบบว่าเป็นใบไม้เขียวๆแบบนี้นะคะ
อันนี้คือใบ clover ใบ clover ที่หมายความว่าเป็นใบโชคดีถ้ามี 4ใบเราเติมเต็มความบริสุทธิ์ใจลงไปตรงนี้ค่ะ
ใบโชคดีค่ะ
ก็จะโชคดีทุกวัน
โอ้ยดีจังเลย You are what you eat มากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น่ารักเนาะ ชอบขอบผู้บริหารพูดมากเลยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยแม้แบบว่า four leaf นะคะใบ clover เนี่ยอีกหนึ่งเขาบอกใบนี้ถ้าจะมีครบสี่สีเนี่ยนะคะคือความโชคดีอีกหนึ่งอันนี้เติมความบริสุทธิ์ใจเนอะเวลาเราไม่เบียดเบียนชีวิตเนี่ยเราก็บริสุทธิ์ใจก็ผ่องแผ้วเนอะขอบคุณนะคะ <laughs> มิสเตอร์โซยา สวัสดีค่ะ จากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะ อันนี้มาจากที่ไหนคะ
มาจากโพธาลัยเลเชอร์พาร์คค่ะ
เมนูที่นำมาแนะนำให้เรามีเมนูจากที่ไหนบ้างเอ่ยซิ
อันนี้จะเป็นเมนูที่เราจัด catering นะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่อยู่ในร้านอาหารของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ธีมอาหารที่เรานำมาก็จะเป็นธีมอาหารที่สร้าง ในธีมของคริสต์มาส เน้นอาหารที่รสชาติดีแล้วก็หน้าตาน่าทานสีสันสดใสใช่
สีสันสดสวย ผลไม้
เป็น mix
อันนี้เป็นเบอร์รี่
mix berry
นี่ mix berry
โหเพื่อสุขภาพค่ะ ทานแล้วสวยเหมือนพี่เก๋
โอ้ยขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แล้วนี่ภายในงานมีอะไรพิเศษไหมนอกจากมาแนะนำในร้านเขามีแบบว่ากิจกรรมอะไรอีกไหมคะ
มีค่ะ ถ้าสมมุติว่าทานอาหารกับเรานะคะ เป็นอาหารคาวครบ 3 อย่าง แล้วก็บวกกับของหวานอีก 1 อย่างรับไปเลยค่ะ voucher ไปทานอาหารเลือกเป็นร้านอาหารไหนก็ได้ในโพธาลัยนะคะจำนวน 1,000 บาทค่ะ วันนี้เอามาเยอะมาก
บอกแล้วกิจกรรมพิเศษเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวใครที่มาเที่ยวในงานเนี่ยต้องแบบว่าสุดๆแน่นอนเพราะว่าแฟนคลับ Wongnai โดยเฉพาะ ขอบคุณนะคะ คู่เซเลบริตี้สวยหล่อของเก๋นะคะ สวัสดีค่ะคุณเชอรี่ สวัสดีค่ะ แน่นอนเลยวันนี้มางาน Wongnai เนี่ยเคยใช้บริการเว็บไซต์ Wongnai หรือว่าแอปพลิเคชันของเขาไหม
แน่นอนอยู่แล้วก็บางทีแบบเวลาเลิกงานเนี่ยนะคะเราก็จะไปคิดไม่ออกแล้วว่าทานอะไรซ้ำๆก็ลองกดเข้าไปดูซิว่ามีใครโพสต์อะไรมีใครแชร์อะไรมีอะไรอัปเดตใหม่ก็ไปลอง
ระดับนี้ยังมีต้องแบบว่านึกไม่ออกจะกินร้านอะไรอีกเหรอ
เพราะว่าไม่ให้คนอื่นนึกให้ว่านึกเอง
อ๋อ เว็บไซต์แอปพลิเคชันของ Wongnai เคยใช้ไหม
ใช้บ้างครับผมก็
ส่วนมากตามใจคุณเชอรี่
ใช่ใช่ก็ให้เขาเลือกอะฮะ
สวีทตลอดดิฉันว่าเขาไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนะเขามีคุณอยู่แล้วอะ
แต่เมื่อกี้นะ ข้าวหมูแดงก็อร่อยลืม
เห็นไหม original เขาอยู่มา70 ปีแล้วนะคะ
ข้าวเหนียวไก่ทอดบอกว่าอร่อยมากจริงๆแต่ที่งานไม่มีส้อมนะคะดิฉันก็แอบเอาเล็บจิกนิดนึง
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ เจ้าของห้องเสื้อแล้วก็ดีไซเนอร์ของเรานะคุณนิชานั่นเอง สวัสดีค่ะ คุณนัทคะ ปกติเนี่ยเก๋ว่าไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นดีไซเนอร์เขาต้องเป็นคนออกแบบช่างเลือกช่างแบบว่าพิถีพิถัน การทานอาหารแล้วคะคุณนัทกับชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นคนพิถีพิถันในการเลือกทานไหม
ก็ถ้าถามแนทนะคะ ส่วนใหญ่แนทก็จะเอาตามความสะดวก
ค่ะ
ว่าอยู่ที่ไหนก็ทานที่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติต้องพาแขกไปทานข้าวหรืออย่างถ้าเกิดเพื่อนมาจากเมืองนอกอะไรเงี้ยแนทก็จะมีใช้แอป
อืม อ่า อ่า
Wongnai อยู่แล้วพอดีมีเพื่อนเคยแนะนำให้ดูว่าเอ้ยมันดีมากเลยนะว่ามันจะบอกได้ด้วยแล้วว่าตอนนี้เราอยู่แถวนี้อาหารมีร้านอาหารไหนบ้างที่
อ่า
recommend อะไรเงี้ย
โอ้เจ้าของฟังแล้วชื่นใจเลยดีขนาดสาวสวย in trend ขนาดนี้เขายังเป็นแบบแฟนคลับของ Wongnai เลยขอบคุณแอนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ และนั่นนะคะก่อนเริ่มงานนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านเรื่องราวเกี่ยวกับปากท้องอาหารการกินเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกร้านที่มานะคะต้องบอกการันตีถึงความอร่อยนะคะหรือว่าความนิยมซึ่งต้องบอกว่าผู้ท่องเว็บไซต์หรือว่าใช้แอปพลิเคชันของ Wongnai เนี่ยเขาโหวตกันมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะมาดูกันดีกว่าว่ามีร้านอะไรกันบ้าง ทาราเดวีนี่คือเราจากโรงแรมทาราเทวีจริงๆเลยเป็นมัคคารองนะคะ รสอะไรดูซิ นี่อันนี้รสอะไรคะสีเนี้ยอะไรเนี่ย รสกาแฟ มัคคารองกาแฟ ร้านหมูทอดเจ๊จงเขาบอกอร่อยมากแล้วสำหรับคนที่ชอบกินพวกข้าวค่ะหมูทอดต่างๆหรือว่าของทอดนะคะร้านอยู่ที่ไหนคะ
หลังโลตัสพระราม 4ครับผม
หลังโลตัสพระราม 4นะคะร้านหมูทอดเจ๊จง คือต้องบอกว่าร้านอาหารเนี่ยเราเน้นความอร่อยนะคะและบรรยากาศเนี่ยตามมาเลยเมื่อคุณอยู่ตอกซอกซอยที่ไหนได้รับการโหวตนะคะจาก Wongnai หรือแอปพลิเคชันของเว็บ Wongnai นะคะเป็นอันว่าของท่านเนี่ยได้รับการ ชื่นชอบยอมรับแล้วก็นิยมอย่างแน่นอน ร้านข้าวหมูแดงสีมรกตนะคะนี่ original เลยบริการนอกสถานที่ด้วย ตรอกโรงหมูสัมพันธวงศ์อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะคุณพี่คะ
เออเกือบ70 ปีแล้ว
เกือบ70 ปีเรียกว่าเป็น generation กันเลยทีเดียว
generation ที่สองแล้วนะฮะ
ใครอยากจะกินหมูแดงอร่อยต้องมาที่นี่เลย
ใช่ครับ
โฆษณาเชิญชวนเลยค่ะคุณพี่
ก็วันนี้มาแค่ชิมชิมนิดหน่อยแล้วจะจัดเต็มต้องไปที่ร้าน
นี่จัดเต็มต้องมาที่ร้านนะคะกับร้านข้าวหมูแดงสีมรกตนั่นเองขอบพระคุณค่ะกว่า 70 ปีแล้วนะคะสาขา original มีที่เดียวเลยนะคะคือตรอกโรงหมูนะคะสาวสัมพันธวงศ์นั่นเองค่ะ ถ้าพูดตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอีกหนึ่งเทรนด์ในการทานอาหารเนี่ยเรียกว่า food truck นี่กำลังฮิตมากๆนะคะแล้วก็นี่หนึ่งในแบรนด์ที่ดูสิคะ การันตีความ popular ในการที่แฟนๆมาต่อคิวขนาดนี้นะคะกับ Daniel Tiger นั่นเองนะคะแฮมเบอร์เกอร์จาก food truck นะคะ ปกติแฮมเบอร์เกอร์อยู่ที่ไหนอะคะ
ซอย 38 ค่ะ
สุขุมวิท38มีกี่สาขา
ค่ะเป็นรถ food truck ค่ะ
คะ
ตอนนี้ก็มี รถ food truck ค่ะ แล้วก็มีร้านที่อยู่ในร้านเกมโอเวอร์ค่ะ ชื่อเนิร์ดนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ทองหล่อ
ค่ะเอาละค่ะติดใจแล้วจากแฟนคลับ Wongnai ติดใจแล้วตามไปต่อที่ร้านเขาด้วยนะคะมีต่อคิวกันใหญ่เลยดูสิ ถ้าพูดถึงของหวานคุณสาวๆหลายคนเนี่ยต้องชอบเหมือนที่เก๋ชอบนะเพราะว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะขนมนมเนยช็อกโกแลตชีสเอยคัสตาร์ดพานาคอตตามาหมดเลยและแน่นอนค่ะต้องบอกว่าหนึ่งในร้านในดวงใจของเก๋มาตลอดกาลนะคะ Chicadelicia ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ เชฟคนสวย Chicadelicia ของเราเองปกติเก๋เจอทีไรเนี่ยเชฟจะใส่ชุดเชฟตลอด
ใช่ไหม
ได้ข่าวว่าเป็นหนึ่งใน5ร้านที่จะแบบฮอตฮิต ของหวานของประเทศไทยด้วย
ก็หวังอยู่ค่ะก็หวังอยู่ว่าจะได้รับเลือก
ใครไม่ให้ไม่เป็นไรพี่หนูให้พี่แน่นอน
ขอบคุณค่ะ
อยากจะว่าในคอนเซปต์ของ Chicadelicia เนี่ยหลายๆคนที่ไม่เคยไปเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบอยากให้แบบว่าเจ้าของร้านหรือเชฟได้เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
ชิคาเดเชียคอนเซปต์ของการทานขนมหวานเป็นคอร์สที่เป็นอย่างไรแล้วแต่ละเดือนบอกว่าเปลี่ยน้ทุกเมนูทุกครั้งเลย
ได ใช่ค่ะ ก็เรา
ค่ะ
Chickalicious Dessert Bar อยู่ที่ Central Embassy นะคะ คอนเซปต์ของร้านก็คืออย่างที่คุณเก๋บอก เราเป็นขนม 3 คอร์ส เป็น Fine Dining ก็จะมีเชฟมาทำขนมให้ต่อหน้าเลยที่นั่งที่เป็นแบบไฮไลท์ของร้านเลยเนี่ยคือเราจะมีครัวอยู่กลางร้านครัวเปิด
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ก็จะมีบาร์เป็นบาร์หินอ่อน
Open Kitchen เลย
ใช่อยู่รอบๆ
ค่ะ
ลูกค้าก็ไปนั่งอยู่ที่บาร์หินอ่อน แล้วก็เห็นเชฟทำขนมให้อย่างนี้เลยต่อหน้าใกล้ๆอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ นะคะวันนี้อย่าลืมนะคะขอให้ได้ที่หนึ่งในประเทศขนมหวานนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาวสวยนางเอกของเก๋นะหุ่นดีตลอดด้วยสวัสดีค่ะน้องพาย ได้เป็นคนรับประทานเก่งไหม
โอ้เป็นคนกินเก่งมากค่ะถึงต้องมีตัวช่วยไงคือเป็นคน
ชอบอาหารอะไรพิเศษ
ชอบทานทั้งขนมชอบทานทั้งอาหารอาหารไทยอาหารฝรั่งชอบหมดเลยค่ะ
ค่ะ พูดถึง Wongnai นิดนึงเนี่ยเขาบอกเว็บไซต์เป็นเรื่องราวของอาหารพายเคยใช้บริการไหม
อืม บ่อยมากค่ะ
ว้า
เรียกว่าอยู่ตอนไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศคือล่าสุดไปต่างประเทศมาอยู่ไปที่ลอนดอน
อ่า ค่ะ
ลอง search Wongnai ดูเฮ้ย
มีด้วยเป็นรีวิวแล้ว
เพียบเลยใช่ค่ะเพียบเลยคือตอนแรกลอง search เล่นๆดูอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้แบบไปต่างจังหวัดไปอะไรเราก็จะ search ดูตลอดกดดูเอ๊ะเราแรกนี้มีอาหารอะไรน่าสนใจแบบน่าไปลองเข้าไปรีวิวมีคนเข้าไปเขียนมีรูปภาพมีอะไรทุกอย่างแถมกดดูแล้วมี
ค่ะ ค่ะ
location ไปได้ พาไปได้ถึงที่ด้วย
คือสะดวกมากๆเลย
สะดวกมากจริงๆ
ขอบคุณน้องพายพี่หวังว่าวันนี้หนูจะมีความสุขงานปาร์ตี้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งสาวสวยของเราสวัสดีค่ะคุณแมม
ค่ะ
ถามเลยดีกว่ามางานอาหารขนาดนี้เนี่ยปกติชอบอาหารประเภทไหน
จริงๆนะ
อาหารอะไร
หลังๆนี้เริ่มคุมน้ำหนักก็จะเน้นอาหารที่ไม่มีมันเป็นส่วนใหญ่แน่นอนแต่กินไก่เริ่มกินไก่กินหมูแล้วแต่เนื้อวัวไม่กินอยู่แล้ว
อาหารสุขภาพ ไม่ทานเนื้อแดง
ใช
นะคะมีร้านอาหารในดวงใจเลยร้านอาหารประเภทไหนไหมเช่นไทยจีนฝรั่งญี่ปุ่น
่ ญี่ปุ่นค่ะขอให้เป็นอาหารญี่ปุ่นเถอะเข้าได้หมด
คือทุกร้านเลย
ถูกต้อง
ปกตินี่มีโอกาสได้ใช้บริการเว็บ Wongnai เขาบ้างไหมอ่ะ
ใช่ <laughs> ข้อแรกเลย
คนยังแหม่มมีไม่รู้ด้วยหรอ
มีหาไม่เจอบ้างหา address ไม่เจอแล้วมีคนบอกว่าร้านนี้อร่อยก็เข้าไป Wongnai ก็เจอละ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่า recommend อาหารอะไรใช่ไหมเราก็เข้าไปดูใน Wongnai เนี่ยแหละเราก็สั่งตามที่ Wongnai ลง ตรงรูปอันนั้นก็ ว่าอร่อยจริงๆนะ
ใช่เลย ของเขาดีจริงๆ
อันนี้เห็นด้วยค่ะเพราะ Wongnai นี่ก็ดูตลอดอย่างที่บอก
ขอให้อิ่มเอมในงานปาร์ตี้นะคะแม่ม
โอเคค่ะเตรียมท้องล้างท้องมาแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะแม่ม